BMW i7 ครับ หลังจากเปิดตัวทำตลาดมา 3 ปีแล้ว ยังไม่ minor change นะ แต่เดี๋ยวคาดว่าคงมีเร็วๆนี้ ตอนนี้เขาขยับเสริมรุ่นย่อยใหม่เข้ามานะครับในการทำตลาดและรุ่นย่อยนี้มีจำหน่ายเฉพาะที่ Millennium เท่านั้นนะครับ คันนี้มีชื่อว่า BMW i7 eDrive 50 M Sport มีอะไรแตกต่างจากตัว 60 บ้าง ขับขี่เป็นยังไง ไปดูกัน จะรวบรัดตัดความมาให้สั้นๆ ง่ายๆเลยครับ นี่ครับ ไฟหน้าตัว 60 เป็นคริสตัลตัวนี้เป็น LED นะครับ สเปคพื้นฐานเหมือนกันหมด ไม่ใช่ รูปทรงรูปร่างดีไซน์ยังเหมือนเดิมนะ จุดต่างนี่ตรงนี้ครับ Automatic Door นะครับหายไปนะครับ รวมถึงปุ่มที่อยู่ภายในนี่ปุ่มภายในก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มที่สั่ง เปิดปิดโดยอัตโนมัติหายไปนะครับ อีกจุดหนึ่งที่หายและแตกต่างคือดีไซน์ของลำโพงตรงนี้ครับ เดิมเนี่ยลำโพง Bowers and Wilkins เป็นชุด diamond ชุดใหญ่ได้ลำโพง 35 ตัวสำหรับรุ่น 60 แต่ถ้าเป็นตัวนี้เหลือเพียงแค่ 17 ลำโพงเท่านั้นครับ แต่ 17 ลำโพงก็เยอะนะ คิดว่าน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ในแง่ของสเปคครับ ต่างแบบชัดเจนที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ จะเป็น มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังนะ ตัว 60 เนี่ยเป็นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ โดยพละกำลังรวมเนี่ยนะครับของตัว 50 เนี่ยอยู่ที่ 455 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 650 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าลดลงไปพอสมควรนะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 5.8 วินาทีนะครับเกาะความเร็วสูงสุด 205 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ ขนาดเท่าเดิม ขนาดเท่ากันกับตัว 60 นะครับ แต่มีการเปลี่ยนแร่นะ ทำให้ระยะทางวิ่งเนี่ยต่างไปนิดหน่อย ระยะทางวิ่งไกลสุด 515 ถึง 624 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน WLTP ก็คิดกันง่ายๆว่าถ้าวิ่งกันแบบสบายๆ ความเร็วไม่สูงมากก็ 600 กิโลเมตรถึง แต่ถ้าขับกันแบบ เต็มสมรรถนะหน่อยก็อยู่ประมาณ 500 กว่ากิโลเมตรนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ จุดแตกต่างมีเพียงเท่านี้อ้อไม่ใช่สิ ราคาค่าตัวครับ ราคาค่าตัวของเจ้าตัว 50 เนี่ย 7,149,000 บาทนะครับ ถูกกว่าตัวของ 60 1 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ แต่พอตัวนี้จะได้ bsi Standard ก็คือ แค่ 4 ปีเท่านั้นนะครับ ปกติเนี่ยจะได้ 6 ปีนะ แต่ถูกลงไป 1 ล้าน หายไปอย่างที่ผมว่าสมรรถนะใกล้เคียงเดิมนะครับ ขับขี่เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับอ่ะแต่เดี๋ยว ก่อนจะไปดูให้มาดูตรงจุดนี้ก่อนครับ นี่ ยังอยู่นะ จอ นี่ จอนี้ผมชอบมาก 31 นิ้วครับ เป็นจอความบันเทิง เบาะหนังยังเป็นหนังแบบไฮโซเหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นหนังที่ดีที่สุดของ BMW เบาะหนังตัวนี้มีชื่อว่า Merino นะครับ นี่ภายในยังกว้างขวางเหมือนเดิมเลยนะ มีลักษณะแบบเหมือน Executive Lounge นั่นเองครับ ชอบไหม ชอบ บอกเลยผมชอบมากๆนะครับ นี่ เริ่มต้นการขับขี่ครับ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน บอกการขับขี่ทำไมมานั่งอยู่ทางด้านหลัง เพราะเราเชื่อว่าคนที่ซื้อ i7 ส่วนใหญ่เลยครับ จะซื้อมาเพื่อนั่ง ไม่ได้ซื้อมาเพื่อขับ เพราะรถในไซส์เนี้ยมักจะมีพนักงานขับรถขับให้นะครับ ก็ขออนุญาตรีวิวในส่วนของการนั่งทางด้านหลังกันก่อนนะ ก็เล่าแบบนี้ครับ จริงๆตัวนี้ผมก็ทั้งนั่งและขับมาเยอะมากๆแล้ว แต่ตัวนี้เป็นรุ่นย่อยใหม่ ขับเคลื่อนล้อหลัง เดี๋ยวมาลองสมรรถนะกันในส่วนของการขับขี่ แต่การนั่งทางด้านหลังเนี่ย ก็ยังเป็นความรู้สึกของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกไว้ตรงนี้เลยว่า คุณซื้อมามีพนักงานขับรถแล้ว ต้องติวพนักงานขับรถ หรือส่งพนักงานขับรถไปเรียนนะครับ การขับขี่ตัวรถยนต์ไฟฟ้าพอสมควรเลย เพราะการใช้เบรกใช้คันเร่งเนี่ยจะแตกต่างจากการใช้รถน้ำมัน เพราะว่ามันจะส่งผลต่อการแบบวืดวือและการเวียนหัวของผู้นั่งทางด้านหลัง ถ้าคุณถอนคันเร่งเร็วไป หรือปรับหน่วงของตัวคันเร่งเนี่ยครับ ปรับไปปรับมาปรับหน่วงเยอะมาก แล้วถอนคันเร่งไว มันจะทำให้เกิดการวืดวือได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องปรับให้อยู่ในจุดที่สมดุล จุดที่ทำให้เราเจ้าของเงินเนี่ยนั่งทางด้านหลังเนี่ยนั่งแล้วรู้สึกสบายนะครับ แต่โดยภาพรวมเนี่ยช่วงล่างเซ็ตมาดีอยู่แล้วนะครับ จะมีแค่เรื่องเดียวที่กังวลที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการขับขี่ที่การใช้เบรกกับการถอนคันเร่งที่จะต้องเรียนรู้กันใหม่นะครับทำความคุ้นเคยกันใหม่ มันจะแตกต่างจากรถน้ำมันอย่างสิ้นเชิง ความเงียบภายในห้องโดยสารถือเป็นจุดเด่นที่สุดแล้วสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าครับ คือเงียบจริง เบาะถามว่านั่งสบายไหมไม่ต้องสืบเลย เบาะระดับนี้นี่สบายมากๆ ฟังก์ชันต่างๆที่ใช้งานนี่ดีงาม ตัว panel จอเนี่ยจอใหญ่ 31 นิ้ว ก็จริงๆมันเปิดได้ง่ายแหละ แต่ว่าเราไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะครับ เพราะว่าเราติดกล้องถ่ายอยู่แบบนี้ ตรงเนี้ยคือเวลาเกือบเกือบเที่ยงนะครับ ผมเปิดกระจกข้างบนด้วย แดดมาเต็มส่องเห็นอย่างนี้ไม่ร้อน บอกตรงนี้เลยว่าไม่ร้อน มันสะท้อนความร้อนได้เป็นอย่างดี สบายใจได้ไม่ต้องกังวล มีม่านด้านข้างให้ด้วยนะครับ ได้ความเป็นส่วนตัวเพิ่มเข้ามานะครับ นี่ ตรงนี้เราวิ่งอยู่แถวแถวเส้นพัฒนาการนะครับ มีการขึ้นคอสะพานนี่จังหวะขึ้นคอสะพานนะครับ นี่มีการโยนตัวเรารู้สึกได้ แต่ไม่ได้แบบรู้สึกว่าแย่แต่อย่างใดนะครับ ถามว่าหลับได้ไหม จริงๆหลับได้นะ หลับได้เลยรถมาโทน นุ่มนุ่มขึ้นกว่า BM ในหลาย ๆ รุ่น แต่ถามว่าความแรง โอ้โห แรงแรงจริง คือความรู้สึกเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากตัว 60 เลย 60 ก็คือมอเตอร์คู่ขับ 4 ตัวนี้มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ความแรงเนี่ยต่างกันประมาณ 100 แรงม้า แต่ในเวลาถึงใช้งานจริง ๆ เนี่ยไม่ได้รู้สึกแตกต่างนะครับ ก็สบาย ๆ อยู่ จะมีแค่เรื่องเดียวที่พูดมาโดยตลอดคือเรื่องการเบรกกับการถอนคันเร่งนะครับ ถ้าคุณเป็นคนนั่งทางด้านหลังเนี่ยแล้วเวียนหัวง่าย ก็ต้องส่งพนักงานขับรถไปติวในเรื่องของการขับขี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เขามีสอนมีเรียนอยู่หรือไม่ก็ปรับพฤติกรรมการขับขี่ของพนักงานขับขี่นะครับ ให้มัน smooth ให้มันเนียนกว่านี้นะครับ เพื่อที่เรานั่งเราจะรู้สึกไม่เวียนหัวมันก็จะสบาย แค่นั้นเอง จุดเดียวที่กังวลนอกนั้น คือการนั่งเนี่ยสบายอยู่แล้วนะครับ โอเค พร้อมแล้ว เดี๋ยวขับเคลื่อนกัน แต่ที่เห็นอย่างนี้ อันนี้คือ Gesture Control ตัวนี้ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ดูโหมดในการขับขี่ คือจริงๆอ่ะเราแค่ทักทายท่านผู้ชม แต่ว่าตัวระบบอ่ะเขาอยู่แถวๆนี้แหละ นี่นะ ตรงนี้คือโหมดในการขับขี่ โหมดสปอร์ต โหมด Personal แต่มันจริงๆ มันเป็นเหมือน Ambience ด้วยนะครับ เป็นหลายอย่างครับ Theater Digital Art ตัวนี้เราเลือกได้ คือเป็น Mood and Tone ในการขับขี่ แล้วก็ Mood and Tone ของห้องโดยสารที่ BMW เขาเซตไว้ให้ตรงนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะสำหรับผมผมชอบ อะไรแปลกๆ อะไรเยอะๆ แบบนี้ยิ่งกลางคืนนะโอ้ยอลังนะครับ ไป พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันได้ ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบก็ตั้งแต่รีวิวคราวนู้น ก็คือตัวแท่นตัวนี้ครับ ที่เป็นคริสตัลตรงนี้แล้วก็พวกเงินเงินพวกนี้เห็นไหมครับว่าพอขับตอนกลางวันเนี่ยครับ ชัดเจนเลยว่ามันเด้งเข้าตาเรานะครับ มันรบกวนการขับขี่นะครับ อันนี้เฉพาะประเทศไทยนะ เพราะว่าประเทศไทยนี้แดดแรงมากๆนะครับ ทัศนวิสัย ปรับเบาะให้ดี ผมบอกเลยว่าทัศนวิสัยค่อนข้าง ค่อนข้างดี นะครับในมุมมองต่างๆอะไรพวกนี้ดีหมดเลย มีเพียงแค่ตัวฝากระโปรงหน้าคือรถมันยาวมากนะท่านผู้ชมรถมันยาวแบบยาวยาวจริงๆแล้ว ตัวรถเองก็ค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น ระมัดระวังหน่อยเวลาที่เราจะเข้าที่จอดอะไรพวกนี้ครับแล้วมุมองศาที่เรามองตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับกะระยะยากนิดนึง เราไปทางขวาถูกปะ
ถูกต้องครับ
ไป นะครับ พวงมาลัยน้ำหนักเบามือมากๆนะครับเพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ารถคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ ไป นี่ฮะ โอ้ ไปครับก็จะ รัศมีวงเลี้ยวแคบดีครับสำหรับรถไซส์ใหญ่อย่างนี้ตะกี้เห็นแล้วใช่ไหมว่าผมกลับรถในปั๊มน้ำมันแบบไม่ได้กว้างเลยแต่ว่า control ง่ายมากเพราะพวงมาลัยพอ เบาอ่ะพอเราอยู่ในความเร็วต่ำๆอ่ะมันจะเบาแบบเบามากแต่พอมาเป็นการขับขี่เนี่ยความเร็วประมาณ50เนี่ยพวงมาลัยหนืดแล้วมีระยะฟรีนะไม่ใช่แบบขยับนิดเดียวแล้วรถไปเลยนะไม่ตัวนี้มีระยะฟรีก็ถือว่าดีเลย หัวใจสำคัญคงเป็นเรื่องของอัตราเร่งครับ ดูว่าแตกต่างจากตัว 60 ซึ่งเป็นมอเตอร์คู่มากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับ ถ้าดูจากสเปคเนี่ย อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 5.6 วินาที ไม่แย่นะ ไม่ด้อยเลยนะเดี๋ยวลองดู นี่ อันนี้กดแบบแค่ครึ่งเดียว ผมกดคันเร่งแบบไม่จมนะไม่หนักมากดูซิว่าพุ่งไหมก็พุ่งอยู่นะครับอันนี้อยู่ในโหมดธรรมดานะ ไปครับ เฮ้ย พุ่งหลังติดเบาะเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นสีที่เขาขีดไว้นะครับเพื่อให้รถชะลอความเร็ว สะเทือนเนี่ยไม่สะเทือนมาถึงตัวแต่ เสียงมาเสียงมีได้ยินนะครับ ไปละ เร่ง โอ้โห80ถึง120นี่มาเร็วมาก กดไม่ได้เต็มคันเร่งนะครับกดแค่แบบครึ่งครึ่งคันเร่งเท่านั้นครับ โอ้โห ยังแรงไม่ต่างอ่ะไม่ได้รู้สึกถึงความต่างอย่างมีนัยยะนะครับแต่สิ่งที่ต่างอย่างมีนัยยะคือราคาค่าตัวต่างกัน1ล้านบาท1ล้านบาท บอกเลยว่า ตัวนี้ดีกว่า ความแรงไม่ต่างคือท่านเน้น ซื้อมาเพื่อขับเนี่ย ขับเองนะผมบอกเลยว่าคันนี้ขับสนุกอยู่แล้ว นี่ ถ้าซื้อมาเพื่อขับซื้อได้แต่ถ้าซื้อมาเพื่อนั่งเนี่ยแล้วถ้าเจอคนขับแบบผมเนี่ยผมบอกเลยคนนั่งข้างหลังนี่อาจจะ เวียนหัวได้นะครับอันนี้ เพราะว่า กดแล้วมันสนุกอ่ะมันขับง่ายมันขับมันอ่ะเนี่ย แป๊บเดียวขึ้น ช่วงล่าง เป็นโทนที่ค่อนข้างนุ่ม เบรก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  นี่ช่วงล่างมาโทนค่อนข้างนุ่มครับ ไม่ได้แข็งปกปักเหมือน BM แบบรุ่นอื่นๆนะตัวนี้มาโทนนุ่มเลยนะครับ ทรงตัวดี ขึ้นสะพานด้วยความเร็วสูงๆมีวูบวาบเหมือนกันนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ เจอฝาท่อดีเก็บเสียงดี นะครับ ค่อยไป นี่ ถือว่าเป็นรถขับง่ายแต่ผมไม่ชอบผมรู้สึกว่าพวงมาลัยมันใหญ่ไปหน่อย มันใหญ่ไปนิดนึงนะอันนี้ต้องแล้วแต่คนชอบจริงๆ ผมว่ามันใหญ่ไปหน่อยนึง ก็อัตราเร่งมาดีมากนะครับไม่ด้อยกว่าตัว60เลยสเปคอาจจะด้อยกว่าแต่ในความรู้สึกของการขับขี่ที่เราใช้งานจริงๆแบบ ชีวิตประจำวันเนี่ยอันนี้เพียงพออยู่แล้วสบายๆเลยครับ ช่วงล่างเขาบอกว่าไม่แตกต่างถามผมว่าก็ไม่ได้รู้สึกถึงความต่างอย่างมีนัยยะเท่าไหร่ นะครับ มา เบรกเนี่ยต้องทำความคุ้นเคยกันดีๆเลยนะครับบอกไว้ตรงนี้เพราะว่า มันมีตัว ใช้คำว่ารีเจนที่เข้ามาคือทุกครั้งที่เราถอนคันเร่งเนี่ยเขาจะช่วยเบรกเราอยู่แล้ว แล้วตัวเบรกเองเนี่ย ต้องใช้ น้ำหนักกดมากกว่าปกติหน่อยนะครับ คือตัวแป้นเบรกอ่ะจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นต้องทำความคุ้นเคยกับเบรกแล้วก็คันเร่ง ต้องใหม่หมดเลยอ่ะคือคุณแนะนำว่ามาอบรมมาเรียนหรือมาทำความคุ้นเคยคือถ้ามีพนักงานขับรถก็ย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าคุณเป็นพนักงานขับรถหรือซื้อแล้วให้พนักงานขับรถอ่ะยังไงซะต้องให้เขาทำความคุ้นเคยก่อนนะครับ พอสมควรเลยล่ะเพราะไม่งั้นน่ะ มันจะขับแล้วไม่ smooth นะครับถ้าคุ้นเคยแล้วบอกเลยว่าคันนี้จะ smooth จะเนียน เนียนเลยล่ะขับดีเลยล่ะ สำหรับราคาค่าตัวอย่างที่เรียนไว้ครับว่าคันนี้ ราคาตั้งต้นอยู่ที่ 7,149,000 บาท ได้ bsi 4 ปี แต่ พออยู่ในงาน mgc Mobility Expo ที่สยาม paragon นะ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 13 เนี่ยเขาจะมีราคาพิเศษนะครับ ราคาพิเศษเนี่ยมีเพียง 20 คันเท่านั้น ก็ เท่าไหร่ วันที่ผม รีวิวตรงนี้เขาไม่ได้บอก แต่ผมเดานะ ราคาเดาจากผมเนี่ย น่าจะอยู่แถวๆประมาณ 5 ล้านนะครับ จาก 7 ล้านเนี่ยจะลดลงมาเหลือประมาณ 5 ล้าน อ่ะเดาอันนี้เดาจากอะไร เดาจาก ตัวก่อนหน้านี้ตัว 60 เนี่ย ตัว 60 จาก8ล้าน1นะครับ เขาลดราคามาให้เหลือ5ล้าน7นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า 60 เนี่ย5ล้าน7ตัวเนี้ยก็น่าจะอยู่ ก็ต้องต่ำกว่า5ล้าน7อยู่แล้ว แต่จะต่ำกว่าเยอะมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ถ้าไป 499 ได้ยิ่งดี หรือถ้าลงไปอีก 4 กลางๆเนี้ย โอ้โห นะ ก็น่าซื้อน่าคบหาเลยนะครับ แต่เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าราคาสุดท้ายจะอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับสำหรับเจ้าตัว M50 เรียกว่า M50 ก็ไม่ใช่ต้องเป็นตัว 50 M Sport ซึ่งตัวนี้ มีจำหน่ายเฉพาะ Millennium เท่านั้นนะ ไปซื้อที่โชว์รูมอื่นไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะที่ Millennium เท่านั้นเลยนะครับ กล่าวโดยสรุปถามว่าน่าซื้อน่าคบหาไหม บอกอย่างนี้ว่าเหมาะกับ การเป็นรถของผู้บริหาร นั่งหลังได้นั่งสบายดี ขับเองก็หล่อก็เป็นรถขับสนุก ช่วงล่างมาโทนนุ่มนะครับ ความแรง ชื่อของ BMW การันตีเรื่องความแรงไว้ได้แบบไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ แต่ช่วงล่างอาจจะคนละบุคลิกกับซีรีส์3ซีรีส์5หรือซีรีส์7ตัวก่อนหน้านี้ก็คนละบุคลิกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มาโทนค่อนข้างนุ่ม ฟังก์ชันออปชันต่างๆ ให้มาเต็ม มีตัดไปเพียงแค่ ประตูอัตโนมัติ Automatic Door กับ ไฟหน้าจากคริสตัลเป็น LED และลำโพงเหลือ 17 ตัวจากเดิม 35 ตัว ก็ ประมาณนี้แต่ save เงินคุณไปได้ 1 ล้านบาท อ่ะ ถือว่าเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ชอบความคุ้มค่านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ และถ้าอยากมาทดลองขับแบบผมทำได้ไหม ง่ายๆครับ ติดต่อมาที่นี่ครับ Millennium มาที่โชว์รูมแบบนี้นะ แล้วก็ ติดต่อเซลล์ครับ บอกเขาว่าอยากทดลองขับได้เลยนะ เขาให้เราขับแบบนี้เลย คุณจะได้ขับแบบผมอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลย ง่ายๆอย่างนี้ครับ ติดต่อมาได้เลยครับ